SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ AI สามารถทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆได้หรือไม่ ในวันนี้เป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ ไปฟังกันใน episode นี้ครับ สวัสดีครับ SE Corner episode 215 กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลนะครับ episode นี้เอางานวิจัยอันใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่นานนะครับ ชื่อเรื่อง Darwin Gödel Machine นะฮะ Open-Ended Evolution of Self-Improving Agents ซึ่งเป็นงานของทีมนักวิจัยหลายท่านเลยนะครับ คุณ Jenny Zhang นะครับ Shengran Hu Cong Lu Robert Lange แล้วก็ Jeff Clune นะครับ จากมหาวิทยาลัย British Columbia Vector Institute Sakana AI แล้วก็ Canada CIFAR AI Chair นะฮะ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์อยู่ใน ArXiv นะครับ เป็นงานวิจัยที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมไปเจอบทความใน IEEE Spectrum ก่อนนะครับ แล้วก็เลยไปตามอ่านในตัว Original Paper มา แนวทางของมันคืออะไรนะครับ คือเราก็เห็นว่าปกติแล้วเนี่ย AI เนี่ยมันก็เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาซอฟต์แวร์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข่าวที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ CEO บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google เขาก็ออกมาบอกกันใหญ่เลยว่าเขาเนี่ยสามารถใช้ AI เพื่อช่วยเขียนโค้ดไปได้แล้ว1ใน3ของโค้ดทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า AI ณ ปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็น AI ที่ต้องให้คน train ขึ้นมา ก็คือเราต้องมีการให้ Data เพื่อให้ AI เนี่ยมันเรียนรู้ แล้วก็เราก็ออกเวอร์ชันใหม่จากการที่เราให้ Data ให้มัน train ใหม่นะครับ แล้วถ้าไปถึงจุดที่วันหนึ่ง AI จะสามารถทำให้ตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเองได้หรือไม่นะครับ วันนี้งานนี้ที่หยิบมาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเริ่มมีแนวทางตรงนั้นแล้วครับ ก็คือมันจะมีนักวิจัยนะครับจากทีมที่ผมเล่าไปนะฮะนักวิจัยคุณเจนนี่จาง แล้วก็ท่านอื่นๆเนี่ยจากมหาวิทยาลัย British Columbia เนี่ยเขาเสนอแนวคิดที่ชื่อว่า Darwin Gödel Machine หรือว่า DGM นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผสมผสาน 2 แนวคิดนะฮะ แนวคิดหนึ่งก็คือแนวคิดที่เรียกว่า Gödel Machine แล้วก็แนวคิดทางวิวัฒนาการที่เรียกว่าแบบของคุณดาร์วิน ชาลส์ ดาร์วิน คือเดิมเนี่ยถ้าเป็น Gödel Machine เนี่ยมันคือเป็นหลักการที่ว่า Machine สามารถปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้นได้ แต่ว่ามันจะต้องมีการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงนั้นนะมันมีประโยชน์หรือไม่ แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นแนวทางของดาร์วินก็คือเป็นแนวทางที่ใช้การวิวัฒนาการ เพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีการทดลองแล้วก็สังเกตผลว่ารุ่นลูกที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นไหมนะครับ กลไกการทำงานเป็นยังไง เขาเรียกว่าวิวัฒนาการที่เรียกว่า open-ended evolution หรือว่าวิวัฒนาการแบบเปิดนะก็คือเริ่มมาเนี่ยเรามี coding agent ตัวหนึ่ง เป็นตัวที่ต้องมีความสามารถเบื้องต้นก่อนก็คือว่าอ่านได้อ่านโค้ดได้ เขียนโค้ดได้ รันโค้ดได้ ซึ่งก็พื้นฐานมันก็คือเป็น large language model นั่นแหละนะฮะเป็นสมองหลักของมันในการเขียนแล้วก็แก้ไขโค้ด จากนั้นเนี่ยไอตัว coding agent ตัวแรกที่มีเนี่ยเขาจะทำขั้นตอนหลักๆ 3 ขั้นตอนแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 1 เขาเรียกว่าขั้นตอน self modify ก็คือว่าปรับปรุงตัวเองนะเพราะนั่นคือไอตัวหลักการ DGM เนี่ยก็จะไปเลือก agent นะครับที่มีอยู่ในคลังของตัวเอง แต่ว่าถ้าไม่มีก็คือเริ่มจากตัวแรกนี่แหละ แล้วก็ไปหยิบโค้ดมันขึ้นมา แล้วก็ให้ไอตัว LLM ของ agent ตัวนั้นเนี่ยแก้ไขโค้ดตัวเอง จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อทำให้โค้ดเนี่ยดีขึ้น จากนั้นก็จะไป step ที่2นะครับเรียกว่า step evaluate หรือว่าการประเมินผล agent ตัวใหม่เนี่ยก็จะเอาไปทดสอบนะฮะ มันจะถูกนำไปทดสอบบน coding benchmark ซึ่งใน paper เนี้ยเขาใช้ 2 ตัวก็คือ SWE-bench ซึ่งก็เป็น benchmark ด้าน software engineering นะครับ ก็เป็นโจทย์จริงที่มาจากการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็อีกอันนึงเรียกว่า Polyglot นะฮะ ซึ่งก็เป็นโจทย์ทางด้าน programming เหมือนกัน แล้วก็มีหลายภาษาด้วย ก็เพื่อที่จะดูว่าความสามารถในการเขียนโค้ดเนี่ยดีขึ้นหรือไม่ ใช้ benchmark พวกนี้เป็นตัวบอกว่าทำแล้วดีขึ้นไหม ถ้าทำแล้วดีนะฮะ ก็จะเป็น step ที่ 3 ก็คือเรียกว่า step add หรือว่าการเพิ่มเข้าไปในคลังข้อมูล คือถ้า agent ตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาแล้วใช้งานได้นะคะแก้ไขโค้ดต่อไปได้ มีลักษณะที่อ่านเขียนรันโค้ดได้ แล้วก็มีประสิทธิภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็เก็บไว้หมดนะฮะแต่ว่ามันก็จะเพิ่มเข้าไปในคลังข้อมูล แต่มันจะเก็บไว้ว่าสกอร์ของแต่ละตัวเนี่ยที่ทำได้ใน benchmark เนี่ยดีแค่ไหน ซึ่งหลักการนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ DGM เนี่ยมันโดดเด่นกว่าวิธีอื่น ๆ ที่ผ่านมา ก็คือว่าเขาใช้แนวคิดของ Open-ended exploration นะครับ ก็คือก็เป็นการค้นหาแบบปลายเปิด ซึ่งก็คือว่าแทนที่หลักการอัลกอริทึมตัวนี้มันจะเก็บเฉพาะ agent ที่ได้คะแนนสูงสุดเอาไว้ แต่ว่า DGM เนี่ยจะเก็บทุก agent ที่ถูกสร้างขึ้นมาในคลังข้อมูลเลย ซึ่งแนวคิดนี้ก็สำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงในตอนแรกเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นฐานที่สำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาที่ก้าวกระโดดใน step ถัดๆมาก็ได้นะฮะ ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ผลลัพธ์เนี่ยน่าสนใจมาก จากผลการทดลองเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าวิธีการ DGM เนี่ยสามารถพัฒนาความสามารถของ agent ได้ เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างต่อเนื่องเนาะก็คือว่า ใน Benchmark SWE-bench ซึ่งเป็นโค้ดภาษา Python เป็นหลักเนี่ย DGM ถ้ารันไปเรื่อยๆนะครับ จากตัวแรกที่ได้คะแนนประมาณ 20% รันไปเรื่อยๆ จนเจอตัวที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เพิ่มขึ้นมาได้เป็น 50%ได้ ในตัว benchmark ที่ชื่อ Polyglot ซึ่งก็มีหลายภาษาด้วย Programming Language หลายภาษา สามารถเพิ่มคะแนนจากเดิมที่เป็นตัวแรกเนี่ยแค่ 14.2% ขึ้นมาเป็น 30.7%ได้เช่นกัน แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่า DGM เนี่ย ทำคะแนนได้ใกล้เคียงนะฮะ แต่ยังสู้ไม่ได้ซะทีเดียวกับ agent ที่นักพัฒนาสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะฮะ แต่ว่า ก็ต้องให้เครดิตเขาว่าไอ้ DGM เนี่ยมันเป็นการสร้างตัวเองขึ้นมาแบบอัตโนมัติเนาะ โดยการที่ AI มันเลือกที่จะปรับปรุงตัวเอง เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น คิดว่าก็เป็นจุด หลักการ breakthrough ที่สำคัญแหละ ต่อไปว่าเราจะมีเหมือนในหนังไหมนะที่ AI มันสามารถ เขียนตัวเองนะ ปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนเนาะว่ามีคนที่อาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้จริงๆมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเหมือนกัน ทีมนักวิจัยเนี่ยเขาก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยโดยการมีมาตรการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดลองทั้งหมดนี้จะถูกรันใน Sandbox ก็คือเป็น environment ที่มันแยกออกมาไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ AI ไม่สามารถไปทำอันตรายต่อระบบภายนอกได้ มีการบันทึก log เอาไว้ในการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของโค้ดเนี่ยเพื่อที่ว่ามนุษย์สามารถจะตรวจสอบได้เนาะก็ ยังเป็นเรื่องที่ต้องหาทางกันต่อไปนะครับว่า เราจะไปในแนวทางนี้ดีไหมหรือว่าจะไปแล้วจะต้องไปอย่างไรเพื่อให้มันปลอดภัยที่สุดนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่างานวิจัยเนี้ยเป็นก้าวที่สำคัญมากๆเลยในการสร้าง AI ที่จะพัฒนาตัวเองได้ ตอนนี้ก็ยังติดข้อจำกัดเรื่องต้นทุนเนาะแล้วก็ทรัพยากรที่สูงมากในการที่จะรันพวกนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับแต่ว่าอนาคตแล้วถ้า LLM มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย หลักการ DGM เนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้เราเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่า singularity หรือว่าจุดที่ AI เนี่ยมันพัฒนาตัวเองจนข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปได้จริงๆครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันนะครับก็คิดว่าเป็นทั้งโอกาสและก็ความท้าทายเนาะ AI ก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆแล้วจากนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปในอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่ซ้อนทับกันกับ AI นะครับก็ต้องดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันใน episode นี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม SE Corner แล้วพบกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ